ธาราบำบัดหรือ Aqua Therapy เป็นการรักษาโดยใช้คุณสมบัติของน้ำ ความหนาแน่นของน้ำช่วยพยุงร่างกายค่ะ ทำให้ไม่ต้องรับน้ำหนักมาก การเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและง่ายขึ้น ซึ่งธาราบำบัดค่ะ ถูกนำมาใช้ในผู้ป่วยโรคต่างๆ เช่น ผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ผู้ป่วยพาร์กินสัน ผู้ป่วยโรคไขข้อต่างๆ และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ รวมถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาในระบบกล้ามเนื้อและกระดูกสันหลังอีกด้วยประโยชน์ของธาราบำบัดนะคะ ลดแรงกระแทกข้อต่อและกล้ามเนื้อของร่างกาย ทำให้ไม่เจ็บปวดมาก กระแสน้ำอุ่นช่วยลดอาการปวด และทำให้เนื้อเยื่ออ่อนนุ่ม เป็นการป้องกันข้อติด นอกจากนี้กระแสน้ำยังช่วยนวดให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายอีกด้วย ทั้งกระแสน้ำอุ่นค่ะจะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดี แรงต้านทานของน้ำทำให้ต้องออกแรงมาก กล้ามเนื้อจึงแข็งแรงขึ้นด้วยสำหรับลักษณะของสระธาราบำบัดนะคะ ต้องมีขนาดกว้างพอดีที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างสบายๆ มีอากาศถ่ายเทสะดวก ปรับอุณหภูมิน้ำอุ่นได้ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณ 35 องศาเซลเซียสค่ะ นอกจากนี้ยังต้องมีการรักษาความสะอาด มีระบบหมุนเวียนน้ำ มีระบบกระแสน้ำ เพื่อช่วยให้การออกกำลังกายและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มีเครื่องช่วยพยุงตัวในน้ำ อุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายในน้ำ พื้นที่สระสามารถปรับตื้นลึกตามความต้องการได้ ที่สำคัญต้องมีนักกายภาพบำบัดคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และมีแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู คอยดูแลสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการดูแลให้ครบถ้วนตามมาตรฐานในการฟื้นฟูร่างกายด้วยน้ำ ผู้ที่เหมาะสำหรับการเข้ารับบริการธาราบำบัดนะคะ คือผู้ที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้าไม่ตามวัย ผู้ที่มีปัญหาระบบประสาท โรคอัมพฤกษ์ โรคพาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง และผู้ที่มีปัญหาด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ เช่นปวดเรื้อรัง ปวดหลัง ข้อเสื่อม ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่ค่ะ เช่น ผู้ผ่าตัดเปลี่ยนเข่า เปลี่ยนข้อสะโพก ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ผู้สูงอายุ และเด็ก สำหรับการเตรียมตัวผู้ป่วยสำหรับธาราบำบัดนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นเด็ก และผู้สูงอายุควรใช้แพมเพิร์สเพื่อสุขอนามัยที่ดีในการใช้สระว่ายน้ำ ไม่ควรทานอาหารก่อนลงสระอย่างน้อยประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ สามารถรับประทานยารักษาโรคประจำตัวได้ตามปกติ เตรียมชุดว่ายน้ำให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องประดับและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามธาราบำบัดเป็นการรักษาที่ต้องทำตามคำแนะนำของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและนักกายภาพบำบัดค่ะ และไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีไข้ มีการติดเชื้อทางผิวหนัง หรือมีบาดแผลเปิดค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของการออกกำลังกายบนพื้นต่างๆนะครับหรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของความเสื่อมต่างๆทั้งหลาย ผู้สูงอายุบางท่านนะครับออกกำลังกายบนบกนั้นเป็นเรื่องที่ยากนะครับออกแล้วก็ปวดออกแล้วก็เจ็บใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะยังทรงตัวได้ไม่ค่อยดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับการออกกำลังกายในน้ำจะใช้ผลของน้ำช่วยนะครับทำให้ช่วยพยุงทำให้ลดภาระของข้อต่างๆนะครับสามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับรวมถึงการใช้ผลของแรงต้านของน้ำในการเพิ่มกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุนั้นมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นนะครับ เรายังมีการปรับอุณหภูมิของน้ำให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุจึงไม่ต้องห่วงเรื่องของอุณหภูมิที่ผิดปกติของสระนะครับเมื่อเทียบกับสระธรรมดาทั่วๆไป สระของเรายังมีการฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการติดเชื้อปัญหาการติดเชื้อนั้นจึงไม่เจอนะครับนอกจากนี้นะครับสระของเรายังมีอุปกรณ์ช่วยเสริมสำหรับผู้สูงอายุต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกเช่นสระของเรานะสามารถที่จะปรับระดับขึ้นลงได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่นั่งรถเข็นก็สามารถที่จะเข็นลงสระออกกำลังกายได้ สระของเรายังมีเรื่องของเครื่องออกกำลังกายในน้ำเช่นเครื่องปั่นจักรยานในน้ำลู่วิ่งในน้ำต่างๆสำหรับผู้ที่ต้องการการออกกำลังกายแบบต่างๆนะครับรวมถึงอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆอีกมากมายครับผม เพราะฉะนั้นสามารถที่จะมาลองใช้บริการดูได้ตามความเหมาะสมหรือถ้ายังไม่แน่ใจมาปรึกษาก่อนได้นะครับของเรานั้นมีสาขาวิชาชีพในการช่วยดูไม่ว่าจะเป็นแพทย์นักกายภาพบำบัดนักวิทยาศาสตร์การกีฬาการออกกำลังกายครับ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวต่างๆของผู้สูงอายุนั้นนะครับที่สนใจสามารถที่จะเข้ามานะครับติดต่อเราได้นะครับที่ศูนย์ส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุสภากาชาดไทยครับสามารถที่จะมาได้เลยของเรานั้นเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการครับ